คุณสาธิตนี่มีอาการไทรอยเป็นพิษซึ่งผมเห็นภาพครั้งแรกนี่ผมตกใจมากนะฮะตอนนี้เมื่อกี่ปีไปแล้วครับเออเมื่อปีที่แล้วฮะ,ประ,ป,ระ,ป,ระประมาณสิงหาครับประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้วน้ำหนักตอนนั้นเท่าไหรนะ่ฮะแปดสิบเอ็ดครับใช่ครับปัจจุบันนี้เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าแปดสิบเอ็ดแต่หน้าเซียวขนาดนี้เลยนะฮะ ช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าไทรอเป็นพิษมันมีที่มาที่ไปยังไงในตัวของคุณสาธิตเองครับคือมันมีอาการอะไรครับก็กินข้าวหวานน้ำหนึ่งมือ้อมันไม่หิวครับเวลาเรานั่งกาอีอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนได้เราต้องเท้ากนข,ขึ้นบางครั้งเป็นปุ๊บแล้วก็เราล้มลงเองครับเป็นพอพอเราพยายามยืนขึ้นม่ปุ๊บแล้วก็เราล้มล้มอีก อร oh. มันสองสองสาครั้งก่อนหน้านั้นไปตรวจสุขภาพมีอะไรไหมครับไม่ครับก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปบริจาคโลหิตทุกๆสามสามเดือน uh huh. เห็นบอกว่าปกติบริจาคโลหิตอยู่ครับหกสิบครั้งฮ uh huh. ะอดิแฟนเขาก็มา,มา,ม,า,ม,ามาจับมาแล้วพวเ, uh huh. เอ,อวันพุธนี่เช้าลองไปหาไปที่โรงพยาบาลดูลองไปหา,ปา, uh huh. าปหมอครับม<อ>ผมก็มเราก็ไปตรวจโลหิตดูก็ผลออกมาก็ไม่สามารถจะตรวจได้มันอ uh ินฟินิตี้ฮะ คือค่าอะไรที่ค่าสามกับทีสี่มันสูงมากมากจนตรวจไม่ได้มันเกินลิมิตของเครื่องมันเป็นค่าอะไรครับอาจารย์ทีสามทีสี่เป็นค่าฮอร์โมนของต่อมไทรอยค่ะแล้วมีอาการอะไรต่อมาคุณหมอบอกว่าตัวค่าตัวนี้มันสูงมากแล้วทานข้าวไม่ได้ไม่หิวเลยไม่หิวตัวร้อนหัวใจเต้นแรงมากฮะตอนมาคึงใช่ครับ เต้นถี่ขึ้นใช่ครับเต้นถี่ขึ้นครับมีอาการทรงตัวไม่ได้ไม่ได้ใช่ครับผมคุณหมอให้ยาหรือว่าจะให้การรักษายังไงครับให้ยาครับให้ยามาทานครับผมมือละห้าเม็ดมือละห้าเม็ดสามมื้อสามเวลาใช่ครับผมก็พอทานได้สองสามวันแฟนเขาก็มาแนะนําบีมฮะพอมาเดือนที่สองหมอเขานัดตามเวลาผมก็ไปพอไปปุ๊บเนี่ย หมอเขาสั่งลดยาจากสามเออจากมือละห้าเม็ดเหลือมือละสามเม็ดก็คือดีขึ้นใช่ครับดีขึ้นฮะหลังจากที่ทานไปแล้วประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนใช่ครับพอมาเดือนที่สามก็เหลือเม็ดเดียวเดือนที่สามเหลือเม็ดเดียวใชครับแล้วก็ตรวจค่าเลือดก็เจอครับตอนนี้เจอเหลือสองจุดแปด ตัวที่เจอแล้วหรือสองจุดแปดถ้าเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปก็ประมาณสองจุดเจ็ดนิดๆคะัอันนี้คือเป็นค่าเป็นค่ามาตรฐานปกติทั่วไปใช่ครับผมอก็คือสูงกว่าปกตินิดเดียวใช่ครับอะคราวนี้เนี่ยระหว่างที่รับประทานบีมไปด้วยครับยาก็ทานไปด้วยครับโอ้โหคุณน่ารักมากอาจารย์น้ำพยคงต้องชมแน่เลยนะคุณหมอแปลกใจไหมครับก็แปลกใจเหมือนกันฮะแล้วพอมาเดือนที่สามพวกผมสามารถไปบริจาคโลหิตได้เอ้ยจริงๆพี่แล้วฮะ ผมเอาบตรมาพี่ดูเลยเนี่ยช่วงเนี่ยผมรักษาแล้วผมสามารถไปบอกจากโัเห็ดได้แล้วคิดไหมว่าอาการของเราดีขึ้นหรือหายแล้วอือเพราะว่าดีขึ้นมากๆเลยครับอ๋อฮะยังไปหาหมอเกี่ยวกับไทรอยต่อไหมครับก็ต้องไปให้เขาไปเจาะเลือดดูนะครับก็ยังต้องติดตามอยู่ใช่ครับผมแต่ว่าณตอนนี้ก็คงเหลือแค่เช้าเม็ดกับเย็นเม็ดแค่นี้เองครับ คุณชาิธิ์เคยเคยแอบถามคุณหมอไหมครับว่ารักษาตามปกติแพทย์แผนปัจจุบันที่ทานยาอยู่นียต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะหายอ๋อก็คงจะประมาณหนึ่งปีกับ6เดือนขึ้นไปครับ๋อาคุณหมอบอกอย่างนั้นเหมือนใช่ครับแต่ในขณะที่ทอบ,บิมควบคู่ไปแล้วเนี่ยผมใช้สามเดือนเพื่อผมสามารถเบอกจากสาเหตุได้ครับเออนั่นใช่อันนี้ก็ลองไปคิดเอาเองนะ <c oughs> ผมก็ฟันตรงไม่ได้นะครับแต่ทําถูกต้องแล้วนะก็คือผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นต้องควบคู่กับการใช้ยาของหมอไปด้วยและถ้าเกิดจะลดปริมาณลงก็ให้คุณหมอเป็นผู้สั่งเอง